เตียงอือ มีเตียงด้วย เรียกกันเตียงด้วยเหรอทุกวันนี้ ถ้าไม่ดูโทรศัพท์ไอ้ปอนพี่ไม่รู้เลยนะเตียงรู้ไหมเขาทำงานเขาไม่คิดอะไรเลยนะไม่เคยคิดถึงงานเลยจะดีหรือไม่ดีไม่คิดเลยจะได้เงินหรือไม่ได้ ทำไมอ่ะก็เขาคิดถึงแต่ตัวเองอ่ะอืม โอเคครับผมก็กลับสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับผมเราก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะ
ทำไมหรอ
เราก็มี challenge เด็ดๆที่น้องๆขอกันเข้ามาเยอะมากดูโทรศัพท์ไอ้ปอนอยากดูไหม
แล้วเราจะดูยังไงอ่ะ
เอออยากดูไหม
อยากดู
อยากดูไหมว่ามันคุยกับใครยังไงอ่ะทุกคนอยากดูใช่ไหมเออพี่เนี่ยก็จะไปจับไอ้ปอนมานะผมแล้วก็ มามัดกับโต๊ะนะครับผมแล้วเราก็เอาโทรศัพท์มันมานะครับผมอืม
Okay.
พี่หวงมากเลย
มันขี้หวงเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเจอพี่พี่อยากบอกว่าพี่ร้ายกาจยิ่งกว่ามันอีกอืมวันนี้อยากดูใช่ไหม
อยากดู
คนดูก็อยากดูพี่ก็อยากดูแล้วพี่ก็อยากรู้ว่ามันคุยกับใครบ้างโอเคนะครับผมซึ่งวันนี้นะผมเราจะมาทำคลิปดูโทรศัพท์ปังปอนนะครับผมเรามาดูความลับปังปอนนะว่าปังปอนเนี่ยมีความลับอะไรบ้างแล้วปอนเนี่ยคุยกับใครบ้างเราอยากดูแล้วใช่ไหม
อยากดู
อยากดูแล้วเดี๋ยวเราไปเรียกปังปอนมานะครับเดี๋ยวเราจะไม่บอกว่าเราจะดูโทรศัพท์มันเดี๋ยวเราขอมัดมันไว้ที่โต๊ะก่อนนะครับผมแล้วเราก็ไปกันเลย
Okay.
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ปังปอนมาถึงแล้วนะครับผมน้องปอนสุดที่รักนั่งนะครับผมวันนี้พี่จะมาทำคลิป ถามคำถามกับปังปอนปังปอนตอบคำถามแต่ว่าเราจะมีแบบเราจะมัดแขนมัดขาไว้ มันจะได้ไม่แบบโกหกไงจะได้โกหกคนดูไม่ได้
อืม
โอเคไหม
โอเค
โอเค
แต่คำถามแบบไหน
ไม่บอกหรอกคำถามมีแต่คำถามละเอียดมากมานี่
มัดไว้เลย
มัดยังไงวะถึงจะอยู่
เดียว
โอเคครับผมตอนนี้พี่บอยมัดปังปอนแล้วนะครับผม
พี่
อะไร
มัดทำไมเยอะขนาดนี้ถามเฉยๆก็ได้
ไม่หรอกมึงจะโกหกไงหน้ามีพิรุธตลอดเลยเวลาทำคลิปมึงชอบโกหกคนดู
ไม่ได้โกหกเลย
ใช่
เพราะถ้ามัดไว้แบบนี้ถ้ามันโกหกพี่ก็จะ เราสอนมันอย่างนี้นะครับผมให้โทรศัพท์อยู่ไหนมานี่เราเก็บไว้โทรศัพท์มา
หยิบไม่ได้
เออโอเคสวยรหัสอะไร
ไม่บอก
มึงจะบอกหรือไม่บอก
ไม่บอก
มึงไม่บอกใช่ไหม ได้ปอนเอออย่างนี้ก็ได้โอเคนะครับทุกคนรู้ไหมว่าวันนี้กูจะมาทำคลิปอะไร
ถามคำถาม
ไม่ใช่เว้ย มึงเสียหมาให้กูแล้วปอน
ดินไหมอ่ะ
วันนี้เราจะมาทำคลิปอะไรนิด
ทำคลิปดูโทรศัพท์ปังปอง
เออเราจะมาดูความลับมึงว่ามึงคุยกับใครบ้าง
ผมไม่ได้คุยกับใครเลย
เออกูอยากจะบอกว่าแค่นี้เนี่ยมึงโกหกว่ามึงไม่ได้คุยกับใครใช่ไหม
ไม่ใช่
มึงจะคุยหรือไม่คุยกูไม่รู้แต่ว่าคลิปนี้ออกไปแล้วทุกคนรู้หมดแน่มึงคุยกับใคร
เฮ้
โอเค
ไม่ให้ดู
โอเคครับผมแล้วเราเข้ามาดูโทรศัพท์มันก่อนเลยนะครับผม
ไม่ให้ดู
เราก็อยู่ในหน้าจอของปังปอนแล้วนะครับผมเราเข้ามาแล้วอืม เราจะดูอะไรก่อนนิดดูอะไรก่อนดี
อืม
จะเข้าอะไร
แชทก่อนดีกว่า
อย่าแชทห้ามห้ามเข้าแชทเลย
ดูไอจีได้ไหม
ไม่
ทำไม
ทำไมทำไมจีดูไม่ได้วะมันมีอะไรในเนี้ยดูได้ไหม
กดเลยกดเลย
ไม่ได้
อยากดูอ่ะ
กดเลยกดเลย
มันไม่ดูเดี๋ยวมันจะร้องไห้
แชทยิ่งห้ามเลย
ยังเลย
อยากดูนี่มากกว่านิดอยากดูนี่
ไหนอะ
รูปภาพเนี่ยผู้ชายเนี่ยแบบถ้าดูรูปภาพแบบโอ้โหรายการมาก
ว้าว
อย่า
มึงเป็นอะไรนักหนาโทรศัพท์มีอะไรเนี่ยเฮ้ย
ก็ไม่มีอะไร
โอเคขั้นตอนแรกมึงไม่ต้องพูดอะไรมากเลยโอเคครับผมเราเข้าไปแชทก่อนเลยนะครับผม
ผมห้ามเฉยๆ ผมบอกว่าห้ามเข้า
เอาสามสองหนึ่งเข้าเลยนิดมาดู อือห
ห้ามเข้าทุกคนเห็นไหม
ื อ
ฉีดยา
สาวเยอะจัด ดูดีนิด น้องเดียโอ้โหใครมาแล้วก็น้องแตนด้วยโอ้โห
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อะไรนะ
เพื่อนเพื่อนอยู่โรงเรียนเดียวกัน
กูดูได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวขอดูน้องนั้นเดียก่อนดูคร่าวๆนะอะไรเนี่ยทักได้อะไรเนี่ยทักได้ห้าห้า
อย่า
เขาจะทำให้คนคุยเยอะแล้วไอ้บอยด้าเมียมึงเอากูไปพูดทำไมปอน
อย่า
มึงไม่เกี่ยวกับเขาเลยมึงกับกูไปพูดทำไม
ออกออกออก
มันบอกว่าถ้าคนคุยเยอะแล้วอย่างงี้ปุ๊บบอยจะด่างั้นงี้ไม่เกี่ยวกูเลยมึงเอากูไปอ้างทั้งตัวมึงเลวเองนิดดูมันมันคุยเยอะนะ
ใช่
ไม่ไม่เยอะ
แบบนี้ต้องลงโทษแล้วแบบนี้ต้องลงโทษแล้วดูแค่นี้ก็พี่ก็ไม่อยากดูเยอะคนคนที่สองน้องฉัตรพรเหรอเนี่ยมีแค่นี้ไงพี่เมย์ครับอะไรคะทำอะไรอยู่อะไรกับเพื่อนครับทำอะไรดูมันอยากคุยกับเขาขนาดไหนเขาไม่ตอบเท่าไหร่มันยังทักไปอะครับทุกคนน้องก็ดูเอาอะครับ
ดูดิครับ
ทักเยอะจัง
โอ้ เราจะไม่ดูเยอะเราดูแค่หน้าแรกเราดูน้องน้องแต้มใช่ไหมโอ้ความลับมันเยอะว่ะ
ออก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 
มีแท็กปงแท็กปอนไม่ดู โอ้ย
ออก
นี่นะครับผมอันนี้คือเด็ดมากเลย
เฮ้ย
ใครวะที่รักจ๋าใคร
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครเฮ้ย
อย่าอันนี้อันนี้ผมห้ามจริงๆเลย
ไม่งอนเลยเดี๋ยวเราไม่งอนใช่ไหมเนี่ยมันคุยคนอื่นเยอะแยะขนาดนี้น่ะงอนไหม
มันสิ
แต่ว่ามีแชทหนึ่งสำคัญมากที่รักจ๋า
ใคร
หน้าตามีพิรุธว่ะ ไปยืนด้วยกันเลยไม่ต้องมาอยู่ใกล้พี่
ไม่
เอาโทรศัพท์ผมมา
อ่ะพี่เข้าดูเลยที่รักจ๋า อือหือ
เอา
เรามาดูแชทปังปอนคุยกับหนูนิดนะครับผมจะคุยอะไรกันบ้างเรามาดู
ผมห้ามแล้วก็ไม่ฟัง
Okay.
โอ้มีการเปลี่ยนอีโมจิกันด้วย
ห้ามก็ไม่ฟัง
ยืนอยู่เฉยๆอย่า
พี่พี่ผมขอละผมไหว้ละ
มึงไม่ต้องพูดมากคนดูขอมาเยอะมากนะอยากดูแชทปังปอนพี่จะจัดให้
Okay.
โอ้โหเปลี่ยนอีโมจิหนูนิดทักไปด้วยทีนี้
เฮ้ยอะไร
ทำไรโอ้นั่งเล่นอ๋อเฮ้ มีส่งอีโมจิด้วย
ดู
เฮ้ยอย่าพูดดิ
ดูเอาครับทุกคน
มึงอยู่เฉยๆไม่งั้น
พี่แหละอย่าพูดออกจากแชท
กูเข้าไอจีนะต่อไปนะ
ไม่เข้า
มานะครับผมเราจะมาอ่านแชทกันต่อเลย
Okay.
เอาอะไรหนูนิดเขาบอกอะไรอีกแล้วเปล่าโอเคมีเล่นตัวนะเราเล่นตัวมีเล่นตัวด้วย
เฮ้ย
หยุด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 ออกออกเลยออกเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า หนูนิดอะไร หงุดหงิดว่ะ ทำไมอะ อยากอยู่ในใจใครสักคนอืมเลี่ยนมากก่อน
ออกออกผมบอกให้ออก
คำคมนี้คนเล่นเยอะแล้วมึงยังจะเล่นกับน้องกูอีกแอะฮ่าฮ่ามีแอะด้วยโอ้ย เฉียบป่ะมึงยังถามเขาว่าเฉียบป่ะเฉียบไหมอ่ะมันเล่นกับมึงเฉียบไหม มันเฉียบไหมอ่ะ
ไม่รู้
บ้ามาก เฮ้อก็ได้เชี่ย มีการงอนด้วยไอ้ปอนมีการงอนด้วยทุกคน เป็นอะไรอีกเนี่ยเป็นคนที่เธอไม่รักแอะ อู้
เอ้ย
มึงกล้าพูดมาได้ไงปอน
พี่เป็นอะไรเนี่ยออก
เป็นคนที่เธอไม่รัก จุดจุดจุดเพื่อก็ได้เชื่อมีโกรธด้วยเชื่อด้วยมึงงอนเป็นด้วยเหรอปอน
ออกผมบอกออกผมขอละ
เป็นอะไรอีก เฮ้ย อย่าอยู่เฉยๆเป็นอะไรอีกเนี่ยหนุ่มนิดยังจะอะไรกับมันอีกเป็นอะไรอีกเนี่ยเปล่าเปล่าไม่มีอะไรโอเคอ้าวไม่ง้อใช่ง้ององอดีกันอุ้ยมีการง้อกันด้วยสองคนนี้อะไรเนี่ยดีมากจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ออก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 
ทำงานก่อนนะตั้งใจนะคะสู้สู้สู้สุดใจอะกำลังใจขนาดนี้อืมมีกำลังใจด้วย
No.
ออกออกออกผมบอกให้ออก
เอ้ย
เฮ้ยมึงจะหยุดไหมปอนหยุด
พอแล้ว ผมบอกพอแล้ว
มาแล้วเร็วจัง เตียงอือมีเตียงด้วย เรียกกันเตียงด้วยเหรอทุกวันนี้ ถ้าไม่ดูโทรศัพท์ไอ้ปอนพี่ไม่รู้เลยนะ
แล้วพี่จะดูทำไมอ่ะ
อะไร เงียบ เตียงอะไร เตียงรู้ไหมเขาทำงานเขาไม่คิดอะไรเลยนะไม่เคยคิดถึงงานเลยจะดีหรือไม่ดีไม่คิดเลยจะได้เงินหรือไม่ได้ ทำไมอ่ะก็เขาคิดถึงแต่ตัวเองอ่ะอืมมุกห้าบาทสิบบาทมึงยังเล่นนะ หนูนี้ โดนมันหยอดมุกไปขนาดนี้แล้วดูดิปะเกียอันนี้ทำไงต่อ แหวะ พี่ปอนบ้าไปแล้วหยอดเก่งนะเราอ่ะ
เฮ้ย
หนูนิดไม่น่ารักเลยหนูนิดไม่น่ารักเลย
อืม
ไม่ใช่แค่หยอด กอดก็เก่งไอปอนมึงเอาไงกู
เอาอะไร
ฮะ มึงจะเอาไง
หยุดหยุด หยุดแล้วออกจากแชท
มึงจะเอาไง อืมอืมโอ้โห
ออก
ไม่ใช่แค่หยอดกอดก็เก่งอะครับเคได้เฮ้ยไม่ไปทำงานเหรอไม่อยากคุยกับนิดมากกว่าอะไรเนี่ยมึงจะพิมพ์ว่าอะไรไม่อยากทำงานเหรออยากคุยกับนิดมากกว่าเหรอ มึงนี่เร็วมากเลยโอเค รอไปเถอะเรียนก่อน จุ๊บไปมีจุ๊บด้วยอ้วน
เฮ้ย
พี่บอกอะไรไม่เคยฟังเงาแหละ
พี่อีแหละผมบอกอะไรก็ไม่เคยฟัง
เฮ้ย
ปอปอนมีเหงาเลยทุกคนเหงาแหละจุดๆแต่ก็รอคนหนึ่งอยู่ <laughs> มึงเหงาด้วยเหรอปอนแชทแม่งมีเป็นสิบ
เฮ้ ย
<laughs> ไม่ถึง
ไปเรียนดีกว่ารีบไปรีบมานะพี่คิดถึงจะแย่ โอ้โหส่งท้ายเลยคิดถึงจะแย่อ่ะอ่ะพอละพอละ
พอพอออก
ปิดปิดอ่ะเอาคืนไปความลับของมึง นี่มานี่ดิ พี่บอกว่าไงอย่าไปคุยกับมันมากมันคุยเยอะดูแชทมีที่รักด้วยนี่
แก แกเชือกให้ผมก่อน
กูไม่แก้แล้วปอน
เอ้า
มึงมีเคลียร์หนักมากเลย
ผมจะออกยังไง
โอเคนะครับผมดูดิหนูนิดยอมไหมแบบนี้แชทเยอะมากพี่เปิดให้ดูอะตอนแรกอะเห็นไหม
เห็น
แล้วพี่จะเข้าไปดูทำไม
สามสี่คนน่ะเออไม่รวมกับที่มันเก็บถาวรไว้อีกนะ พี่ยังดูไม่หมดนะโทรศัพท์ครั้งหน้าพี่ดูพี่จะดูทั้งไอจีดูทุกอย่างดูทั้งไลน์แกลเลอรี่
พอพอพอไม่ต้องดูแล้วไม่ต้องดูแล้ว
ดูหมดเลย
คลิปนี้พอแล้ว คลิปหน้าไม่ต้องดูอีก
มึงเป็นอะไรปอนดูแค่นี้เองน้องชายมึงเป็นไร
ไม่ไม่ได้เป็นไร
ไร มึงกับกูมีเคลียร์กันเย็นนี้กูบอกไว้ก่อนเลย
ได้
โอ้โหทุกคนดูความเจ้าชู้ของมันนะครับผมมีเป็นสิบไม่รวมกับเก็บถาวรอ่ะอืมที่สำคัญด้วยคุยกับหนูนิดมีตั้งแชทด้วยที่รักที่รักจ๋าไปเป็นที่รักของปอนตั้งแต่เมื่อไหร่
เฮ้ย ไม่นี่ไม่ได้เป็นสักหน่อย
ปากแข็งนะมีปากแข็งนะมีปากแข็งอยู่ในแชทยังเห็นคุยกับเขาเลย
ไม่
มีคนปากแข็งเออก็ได้ก็ได้โอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม